วิธีเพิ่มมูลค่าหลักล้านในตัวคุณนะคะ คุณรู้ไหมนี่นิดหน่อยเที่ยวมา สิบ วันละ <laughs> ยังไม่ได้เข้าออฟฟิศเลย ยังไม่เจอหน้าทีมงานเลย ที่หน่อยจะบอกก็คือ นี่แหละคือวิธีการเพิ่มมูลค่าหลักล้านในตัวนิดหน่อย นั่งคุยกับเพื่อนเพื่อนก็บอกเออดีเนาะแบบว่านิดหน่อยมาเที่ยวเนี่ยก็ยังมีรายได้เข้าอยู่ คอร์สของนิดหน่อยเมื่อทำเมื่อ ห้า ปีที่แล้วอ่ะคอร์ส MacBook อ่ะสอนคนใช้คอมพิวเตอร์อ่ะก็ยังมีคนลงอยู่แม้ไม่ได้โปรโมทเลยเพราะอะไร เพราะจริง ๆ แล้วคลิปของนิดหน่อยมีคลิปวิดีโอที่คนไม่ว่าจะรุ่นไหน search ไปก็จะเจอคลิปนิดหน่อย พอเจอคลิปนิดหน่อย พอเรียนแล้วรู้สึกว่าเออคนนี้สอนดีเราต้องสอนก่อนนะ ไม่ใช่มาถึงเราขายเลย เขาต้องได้ประโยชน์จากเราจริง ๆ ก่อน เขารู้สึกว่าเฮ้ยนิดหน่อยสอนดีนิดหน่อยสอนรู้เรื่องทำให้เขาเปลี่ยนชีวิตได้ จากสิ่งนี้เขาเลยอยากลงต่อ นี่คือกฎที่แฟร์ที่สุดในออนไลน์เพราะอะไร อย่างนิดหน่อยมีคลิปที่สอนฟรีนี่เป็นพันคลิป คุณไม่ต้องลงกับนิดหน่อยเลยก็ได้ตอนแรก คุณไปเรียนฟรีดูก่อน คุณชอบจริตไหมคุณถูกใจไหมไม่เหมือนในมหาลัยนะ ที่ในมหาลัยคุณเลือกครูได้ไหมคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าครูคนนั้นหน้าตาเป็นยังไง สอนดีหรือเปล่า แล้วถ้าคุณสอบตก เพราะคุณไม่อาจจะไม่ถูกจริตกับครู คุณก็ต้องลงเรียนใหม่ด้วยซ้ำแต่คอร์สออนไลน์ไม่ใช่ เราเช็คได้ก่อนคนที่สอนยังไง ชอบไหมไม่ชอบก็ไม่ต้องเรียนแฟร์ๆถ้าชอบค่อยเรียน แล้วสิ่งนี้ทำให้นิดหน่อยสามารถไปไหนก็ได้ทั่วโลก แล้วก็มีอิสรภาพในตัวเอง แล้วยิ่งเที่ยวนะ ยิ่งมีไอเดียใหม่ๆ ยิ่งเที่ยวยิ่งได้ความรู้ไปสอนคน ยิ่งเที่ยวยิ่งมี inspire มีความคิดสร้างสรรค์หาวิธีที่ดีที่สุด ในการสอนนักเรียนแล้วแถมทำครั้งเดียวมีรายได้ได้ตลอดชีวิตคอร์สแม็กนี่ไหนห้าปีที่แล้วทุกวันนี้ยังได้รายได้อยู่เลย แล้วก็ต่อยอดไปเป็น consult ไปเป็นที่ปรึกษาทุกวันนี้นี่ไหนเป็นที่ปรึกษาบริษัทเป็นที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์เป็นที่ปรึกษาการทำคอร์สออนไลน์นี่หน่อยถึงบอกว่านี่แหละคือการเพิ่มมูลค่าในตัวคุณที่สุดก็คือเอาความรู้ที่คุณมีทำให้มันดีขึ้น พัฒนามันจากตรงนั้นแล้วส่งต่อให้ผู้คน แล้วทำให้มันเกิดเป็น passive income ถ้าใครที่ชอบเรื่องนี้นะจริงๆคุณดูคลิปฟรีนิดหน่อยได้เยอะมาก แต่ถ้าใครบอกว่าอยากเรียนกับครูแล้ว จริงๆนิดหน่อยมีหนังสือสอนสร้างคอร์สออนไลน์เงินล้านนะคะ หนังสือนี้เป็นคือคอร์สออนไลน์ Millionaire ราคา สามพันเก้าร้อย ข้างในเป็น video book นะ มีคอร์ส มีแบบฝึกหัด มีอะไรให้ทำมีตัวอย่างให้อยู่ในหนังสือเลย หรือถ้าใครที่อยากลงเป็นคอร์ส คอร์สนี้เป็นคอร์สใหญ่เลยที่มีสอนทั้งในแพลตฟอร์มเว็บไซต์ สร้างคอร์สยังไง มีตัดต่อยังไง เรียงบทเรียนยังไงในคอร์สออนไลน์นะคะ คอร์สออนไลน์จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท วันนี้ถ้าคุณสนใจคอร์สใหญ่เลย นิดหน่อยให้ราคาพิเศษ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แล้วฟรีอีบุ๊กด้วย เพราะฉะนั้นรีบสร้างมูลค่าในตัวคุณ ตอนนี้ตลาดยังไม่เยอะนะ ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยคนทำคอร์สออนไลน์เยอะแล้ว น้อยกว่าร้านอาหารแน่นอน เพราะฉะนั้นคุณยังมีโอกาสที่เข้ามาเติบโต แล้วยิ่งคุณมีความรู้อะไรที่มันเป็นเฉพาะทางยิ่งมีเสน่ห์ เพราะฉะนั้นการทำคอร์สออนไลน์ไม่เกี่ยวว่าคุณจะจบสูงจบต่ำไม่เกี่ยวเลย เกี่ยวว่าคุณมีความชอบความรู้ความเชี่ยวชาญอันนั้นมากไหม ถ้ามีก็แค่ลุยเลย แล้วสร้างให้มูลค่าในตัวคุณนั้นเพิ่มขึ้นตลอดชีวิต ถ้าใครสนใจนะคะ ทางที่ ไลน์ แอด ครูนิดหน่อยได้ S I K R U N I Z Z N O I แล้วเราเจอกันในคอร์สผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนได้ออกใบกำกับภาษีได้ First Choice เหมือนจะได้ถึง สามสิบหก เดือนเลย และเราเจอกันสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ